เมื่อเราพูดถึงก่อนจักรวาลจะเกิด เราหนีไม่พ้นคำถามคู่ขนานอีกด้านหนึ่ง นั่นคือ หลังจักรวาลดับลงแล้ว จิตสำนึกของเราจะไปอยู่ที่ไหน นี่เป็นคำถามที่ทั้งนักฟิสิกส์ นักปรัชญา นักศาสนา และนักภาษากายแห่งจิตวิญญาณ ต่างให้คำตอบที่หลากหลาย ราวกับจักรวาลมีหลายชั้นซ้อนทับกันอยู่ แต่ไม่ว่าเราจะก้าวไปทางไหน คำถามนี้ก็ยังยืนอยู่ตรงหน้าเราอย่างสง่างาม และดุดัน เหมือนห้วงความมืดที่กลืนกินแสงสุดท้ายของดวงดาว และวันนี้เราจะค่อยๆเดินเข้าไปในความมืดนั้น ด้วยแสงเพียงเล็กน้อยจากเหตุผล และประกายเพียงน้อยนิดจากศรัทธา เพื่อดูว่าเราจะไปไหนเมื่อจักรวาลเลิกทำงาน นักฟิสิกส์พูดถึงจุดจบของจักรวาลในหลายรูปแบบ หนึ่ง Big Freeze ความตายแบบเยือกแข็ง เอกภพจะค่อยๆขยายออกไป จนทุกอย่างเย็นลงจนแทบไม่มีพลังงานเหลือ ดาวดับ อะตอมสลาย ความร้อนหายไป และจักรวาลเหลือเพียงสุญญากาศอันหนาวเย็นที่สุด คำถามคือ จิตสำนึกจะอยู่ได้อย่างไรในเอกภพที่ไม่มีพลังงานหลงเหลือ ในมุมฟิสิกส์ ไม่ได้ เพราะการมีสติจำเป็นต้องมีการไหลของพลังงาน แต่ในมุมอภิปรัชญา จิตอาจไม่ต้องการพลังงานแบบที่ฟิสิกส์รู้จักก็ได้ นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์เริ่มนิ่ง และปรัชญาเริ่มพูด หากแรงโน้มถ่วงชนะการขยาย ทุกอย่างจะยุบกลับไปเป็นจุดเดียว ราวกับจักรวาลกำลังย้อนกลับไปเป็นบิ๊กแบงอีกครั้ง คำถามคือ เมื่อทุกอย่างรวมเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกทุกดวงจะหลอมรวมไหม บางทฤษฎีของฟิสิกส์เชิงข้อมูลบอกว่า ข้อมูลไม่มีทางทำลายได้ เพียงแปลงรูป ดังนั้น ถ้าเราคือข้อมูลบางอย่าง อาจมีส่วนของเราล่องลอยในความเป็นหนึ่งนั้น เพื่อรอการเกิดใหม่ในจักรวาลรอบถัดไป คล้ายการรีเซ็ต แต่ข้อมูลเดิมยังคงค้างอยู่ในฮาร์ดไดรฟ์แห่งจักรวาล นี่เป็นจุดจบที่น่ากลัวที่สุด พลังงานมืดแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนฉีกกาแล็กซี่ ดวงดาว โมเลกุล อะตอม และสุดท้าย พื้นที่ว่างและเวลาเอง คำถามคือ ถ้า Space Time ถูกฉีก สถานที่ที่จิตจะไปอยู่จะเหลือไหม นี่ทำให้ทฤษฎีสติภายนอกจักรวาล Consciousness outside space time ถูกหยิบมาคุยมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าแท้จริงแล้วจิตอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายในจักรวาล แต่เป็นสิ่งที่มองจักรวาลจากด้านนอก เหมือนเรามองภาพยนตร์บนจอ ทุกศาสนามีแนวคิดของหลังความตาย แต่ไม่ใช่ทุกศาสนาที่พูดถึงหลังจักรวาลตาย อย่างไรก็ตาม ถ้าเราทำให้กว้างขึ้น เราพบว่ามันมีจุดร่วมที่น่าสนใจมาก พุทธ นิพพาน ดินแดนที่เวลาและพื้นที่ไม่มี ในแนวคิดนี้ จิตหลุดพ้นจากกฎเกณฑ์ของจักรวาล เข้าสู่สภาวะที่ไม่ขึ้นกับการเกิด ดับของสสารและเวลา ถ้าจักรวาลพัง นิพพานไม่ได้พังด้วย เพราะนิพพานไม่ได้อยู่ในจักรวาลตั้งแต่แรก คริสต์ อิสลาม อาณาจักรเหนือจักรวาล แนวคิดสวากะหรือ Heaven คือมิติหนึ่งที่ไม่พึ่งพาเอกภพทางกายภาพ บางนักเทววิทยาถึงกับเปรียบสวรรค์ว่า เป็นมิติภายนอก Space Time ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดฟิสิกส์ใหม่ๆ อย่างน่าประหลาดใจ ฮินดูพราหมณ์ จิตกลับสู่พรหมัน ทุกดวงจิตคือประกายของพรหมัน ซึ่งอยู่นอกเหนือกาลเวลา และเหนือการเกิดและดับของจักรวาลทั้งมวล เมื่อจักรวาลพัง วิญญาณไม่ได้หายไป แต่วิ่งกลับไปสู่ต้นน้ำแห่งจิตสากล นักปรัชญาบางท่าน เช่น เบิร์กสัน หรือว่าชาลเมอร์ส เสนอว่าจิตไม่ได้เป็นผลลัพธ์ของสมอง แต่สมองเป็นเพียงอุปกรณ์รับสัญญาณของจิตเท่านั้น เหมือนทีวีไม่ได้ผลิตสัญญาณ มันเพียงแสดงสัญญาณที่มาจากที่อื่น ดังนั้นถ้าจักรวาลดับ เครื่องรับสัญญาณดับ แต่จิตสัญญาณไม่ได้ดับด้วย นักฟิสิกส์บางคนเริ่มมองว่าจิตสำนึกอาจไม่ใช่สิ่งที่โผล่ออกมาจากสสาร แต่เป็นส่วนพื้นฐานของความเป็นจริง เหมือน แรงโน้มถ่วง แม่เหล็กไฟฟ้า Space Time ถ้าจิตเป็นสนามพื้นฐานแบบเดียวกับกาลและอวกาศ ก็แปลว่าจิตไม่สามารถถูกทำลายได้ แม้ว่าจักรวาลหมดอายุ เพราะไม่มีอะไรทำลายสิ่งที่อยู่นอกเหนือเวลาได้ มีหลายคำตอบ แต่ฉันจะสรุปให้เห็นเป็นทางเลือกที่น่าสนใจที่สุด หก แบบ จิตดับพร้อมจักรวาล แนววัตถุนิยมสุดขั้ว มองว่าจิตคือผลิตภัณฑ์ของสมอง เมื่อสสารสลาย จิตก็ไม่เหลือ แต่นี่เป็นมุมที่ห่างจากทฤษฎีฟิสิกส์ยุคใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฟิสิกส์ค้นพบว่า ข้อมูลไม่หายไป แม้ว่าวัตถุจะหายไป จิตรวมกลับสู่สนามสติสากล เมื่อจักรวาลพัง ทุกจิตย้อนกลับไปสู่หนึ่งเดียว กลายเป็นมหาจิต Universal Mind นี่ใกล้เคียงแนวคิดของศาสนาใหญ่ และแนวคิดของฟิสิกส์ควอนตัมเรื่อง entanglement จิตออกจากจักรวาลแล้วไหลไปสู่จักรวาลถัดไป เหมือนย้ายบ้าน จักรวาลพัง แต่วิญญาณเดินออกจากซากเข้าสู่จักรวาลใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น นี่คือแนวคิดของ Multiverse Spirituality ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในวงวิจัยฟิสิกส์ทฤษฎี จิตกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ไร้จักรวาล นี่ลึกมาก มันบอกว่าเราจะกลายเป็นจิตบริสุทธิ์ที่ไม่ยึดกับกาลเวลา ไม่ยึดกับพื้นที่ ไม่ยึดกับร่างกาย ไม่ยึดกับสสาร เหมือนนิพพาน หรือเหมือนการออกจากเกมหลังเกมจบ จิตสลายเป็นข้อมูลละเอียดสุด แล้วถูกนำกลับมาสร้างใหม่ เหมือนการสำรองข้อมูล จักรวาลเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ใหญ่ พอเครื่องพัง ข้อมูลยังถูกเก็บไว้ในระบบที่ลึกกว่า จิตไม่เคยอยู่ในจักรวาลตั้งแต่แรก เราเป็นเพียงผู้เล่นในเกม จักรวาลเป็นเกม ร่างกายคืออวตาร เวลาเป็นกฎ แต่ผู้เล่นอยู่ข้างนอกทั้งหมด เมื่อเกมปิด ผู้เล่นก็แค่ถอดชุดแล้วกลับบ้าน ไม่ใช่แค่หลังตายเราไปไหน ไม่ใช่แค่เรามาจากไหนก่อนเกิด แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นหลายเท่า ถ้าทั้งเอกภพล่มสลายพร้อมกัน จิตที่เรารู้สึกว่าเป็นเราจะทำอย่างไร เพราะสิ่งที่เรียกว่าตัวฉัน ไม่ได้มีอยู่แค่ตอนเราหายใจ แต่มันมีอยู่ตอนเรารู้สึกว่ามีตัวตน และคำถามก็คือ เมื่อทุกวินาทีสุดท้ายของกาลเวลาเผาผลาญตัวเองจนสูญ เมื่อทุกดวงดาวดับ เมื่อทุกข้อมูลในจักรวาลถูกลบจนเป็นศูนย์ ความรู้สึกเป็นตัวเราจะหายไปไหม หรือมันเพียงถอยออกจากเวที ราวกับนักแสดงที่หลบหลังม่านหลังละครจบ
ในมุมของฟิสิกส์ดั้งเดิม เมื่อสมองสลายจิตก็สลาย จบ เรื่องง่าย เหมือนดับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่าง แต่ฟิสิกส์ยุคใหม่ไม่ได้นิ่งเฉยอีกต่อไป เพราะเราเริ่มพบหลักฐานแปลกประหลาด ที่ทำให้นักฟิสิกส์ต้องเริ่มยอมรับอย่างหนักใจว่า ข้อมูลไม่มีวันหายไปจริง ๆ นี่คือหัวใจของกฎ The Law of Information Conservation แม้หลุมดำจะดูดทุกอย่างเข้าไป มันก็ไม่อาจทำลายข้อมูลทั้งหมดได้ ข้อมูลเพียงแปลงสภาพ บิดเบี้ยว ซ่อนอยู่ในรูปแบบอื่น เพื่อรอวันถูกอ่านใหม่ และถ้าจิตของมนุษย์คือรูปแบบหนึ่งของข้อมูล เราก็ต้องถามว่ามันจะถูกเก็บไว้ในรูปแบบไหนเมื่อจักรวาลล่มสลาย เพราะถ้าจิตเป็นข้อมูล มันไม่สามารถหายไปได้ แม้กาลเวลาจะถึงจุดจบของมันเอง มีนักปรัชญาและนักฟิสิกส์จำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามพื้นฐานที่สุด แต่ถูกมองข้ามมายาวนาน จิตต้องการพื้นที่แห่งไหนในการดำรงอยู่ เพราะถ้าจิตไม่ต้องการสมองจริง ๆ แต่สมองเป็นแค่ หน้าจอที่แสดงสิ่งที่อยู่ในมิติอื่น เหมือนทีวีไม่ได้ผลิตรายการเอง แต่รับสัญญาณจากที่อื่น ถ้าจิตเป็นสัญญาณ ถ้าสมองเป็นเครื่องรับ ถ้าตัวเราคือผู้รู้ที่แท้จริง งั้นเราไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้เลยตั้งแต่แรก เราเพียงรับรู้จักรวาล เหมือนผู้ชมอยู่ในโรงภาพยนตร์ แต่ภาพยนตร์ไม่ได้อยู่ในตัวผู้ชม ดังนั้นเมื่อจักรวาลดับก็เหมือนหนังจบ ไฟในโรงภาพยนตร์เปิด และเราผู้ชมก็ลุกขึ้นเดินออกไป ไม่ใช่การตายแต่เป็นการออกจากโลกสามมิติ นักฟิสิกส์อย่างโรเจอร์เพนโรสกล่าวไว้อย่างชวนให้ขนลุกว่า ความรู้สึกมีตัวตนของเรานั้นอาจไม่ได้เกิดในสมอง แต่เกิดใน space ที่ลึกกว่า space time เป็นมิติที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัส แต่รับรู้ได้ และที่น่าประหลาดไปกว่านั้นคือ นักประสาทวิทยาหลายคนพบว่า การรับรู้ของมนุษย์มักเกิดขึ้นก่อนที่สมองจะตอบสนอง ราวกับใครบางคนหรืออะไรบางอย่างได้รู้ล่วงหน้า ก่อนร่างกายจะทันคิด ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง จิตอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสมอง แต่เป็นสิ่งที่ใช้สมองเป็น interface ดังนั้นเมื่อจักรวาลดับ ถ้าจิตไม่ได้อยู่ในจักรวาลตั้งแต่แรก มันก็ไม่มีอะไรให้ตาย มันเพียงกลับบ้าน นี่คือสรุปที่ลึกและคมที่สุด หนึ่ง. จิตดับพร้อมจักรวาล แนวคิดของวัตถุนิยมสุดโต่ง เรียบง่าย แต่เริ่มถูกท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ สอง. จิตกลับสู่มหาจิต Universal Mind เหมือนหยดน้ำกลับสู่มหาสมุทรไม่หายไป แค่รวมเป็นหนึ่ง สาม. จิตไหลสู่จักรวาลถัดไป Multiverse Migration ถ้าจักรวาลเป็นแค่ห้องหนึ่งในบ้านใหญ่ จิตก็แค่เดินออกจากห้องหนึ่งเพื่อไปอีกห้องหนึ่ง นี่คือแนวคิดที่น่ากลัวและงดงามที่สุด พร้อมกัน สี่. จิตเข้าสู่มิติที่ไม่มีเวลา สภาวะเหนือการเกิดดับ คล้ายนิพพาน หรือภาวะที่ไม่มีคำอธิบายทางฟิสิกส์ ห้า. จิตถูกเก็บในโครงสร้างข้อมูลระดับราก root level information field เหมือนระบบสำรองข้อมูลของจักรวาล ข้อมูลไม่หาย เพียงแปลงสภาพ หก. จิตกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ไร้จักรวาล อาจไม่มีที่ไป เพราะจิตไม่ต้องการที่ไหน มันเพียงสังเกต เหมือนตาในความมืด ที่ยังเปิดอยู่ แม้ไม่มีภาพใดผ่านเข้ามา เจ็ด จิตไม่เคยอยู่ในจักรวาลตั้งแต่แรก นี่คือแนวคิดสุดท้ายและลึกที่สุด เป็นแนวคิดที่หลายศาสนากล่าวถึง และฟิสิกส์สมัยใหม่กำลังไล่ตาม ถ้าเราคือผู้เล่น จักรวาลคือเกม ร่างกายคืออวตาร เวลาเป็นกฎ เมื่อเกมจบ ผู้เล่นก็แค่เดินออกจากเครื่องเกม คำตอบที่เข้าใกล้ที่สุดอาจไม่ใช่ขึ้นสวรรค์หรือ รอบา หรือเกิดใหม่ คำตอบอาจเป็นดังนี้ เราจะกลับไปสู่สถานะที่แท้จริงของเรา สถานะที่ไม่เคยเริ่ม และจะไม่เคยจบ เพราะตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่สมอง ไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่เรื่องราว แต่เป็นสิ่งที่สังเกตทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงียบๆอยู่ เมื่อจักรวาลตาย สิ่งที่ตายคือฉาก คือพื้นหลัง คือรูปแบบ ไม่ใช่ผู้สังเกต และผู้สังเกตไม่ได้ไปไหน เพราะไม่เคยอยู่ในที่ไหนตั้งแต่แรก